ภาพที่เห็นก็คือเซตนะครับ แต่ก่อนจะถึง SET Index เนี่ย ผมอยากให้ไปดู scope ที่ใหญ่กว่าก่อนนะครับ ก็คือ SET 50 นะครับ เนื่องจากว่า ภาพของ SET 50 เนี่ยใน Daily Chart เนี่ยที่เราจะคุยกันวันพรุ่งนี้ มีความสำคัญตรงที่ ถ้าคุณเอกพิยาและนักลงทุนเห็นจะพบว่าแนวที่ลู่เนี่ยนะครับเป็นแนวที่ลู่ดีนะครับ
ครับ
เราจะเห็นว่าแนวเนี้ยลู่ดีถ้าเราลืมสังเกตไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์เราจะเขวเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี้ที่ลู่ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกว่า
อืม
ไอ้ตัวที่ผสมอยู่ในเซ็ต50เนี่ยมันแข็งกว่าเซ็ตนะครับ และก็ส่งผลว่าแนวที่เราเคยคุยกันว่าจะอาจจะมาถึง
ครับ
1,035 ตัว SET 50 นะครับถึง 1,040 เนี่ยยังมีความหวังถึง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ในสายตาผมเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวหลักในการคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ครับ
เนื่องจาก SET 50 มันเป็นอย่างนี้ แต่พอเราไปดูเซตเนี่ยมันจะไม่ค่อยรู้เรื่อง นะครับ
อืม
หลาย ๆ ครั้งที่เราลืมไปก็จะหลงว่าเอ๊ะระวังว่าเซตอาจจะมีจบนะ แต่ทีนี้พอดูไป SET 50 มันจบไม่ได้มันยังจบไม่ได้จนกว่ามันจะเกิดเส้นหนึ่งที่เรียกว่าแหกลงมานะแล้วเส้นที่แหกลงมาเนี่ยพอแหกหลุดลงมาแล้วเนี่ย
ครับ อืม อืม
จะต้องไม่ใช่ error ด้วย ก็ต้องใช้เวลาประมาณ 1 อาทิตย์เพื่อดูว่ามันตีกลับได้ขนาดไหนด้วยนะครับดังนั้นนี้จะเป็นจุดที่บ่งบอกว่า
ครับ
แม้ว่า SET Index เนี่ยจะสูงแล้วนะครับ แต่ว่าเวลาลงมาเนี่ยก็ยังน่าซื้อ นะครับมันจะต่างกับดาวโจนส์นะครับที่โดยหลักการไม่ค่อยน่าเทรด
อืม
นะครับแล้วดาวโจนส์ไม่ค่อยน่าเทรดมาเป็นปีแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็เราก็ไม่ผมก็ไม่ได้ไปดูรายละเอียดนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ
อืม
ว่าทำไมมันเลี้ยงได้ขนาดนั้น แต่ว่าตัว SET Index เนี่ยค่อนข้างธรรมดานะครับ การขึ้นมาที่ high เก่าเนี่ยถ้าเป็นดูจากเซตอย่างเดียวเนี่ยมันจะต้องขายอย่างเดียวนะครับที่ 1,600ขึ้นไปจนกระทั่ง
ครับ
new high จน 1,700 นะ แต่ว่า
ครับ
ใน SET 50 เนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกว่ามันไม่ชัดที่จะทำอีกนะครับ มันก็เลยแย้งกันอยู่นะครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับ เอาเป็นว่าถ้าหากว่าเซตเนี่ยอยู่ในแดนสูงนะครับ ผมจะกดเข้าไปใน 30 นาทีครับเซตเนี่ยอยู่ในแดนสูงแบบนี้ เวลาเทรดเนี่ยพอวิ่งขึ้น new high ของเซตเนี่ยโดยหลักการเนี่ยคือระวังผ่อนคืออย่าไปไล่ตาม
อืม
นี่แค่หลักการนะ แต่มันก็ยังยากอยู่ครับคุณอภิยาครับ
ครับ
ค่อนข้างยากในเชิงปฏิบัติในเชิงดีนะ ไม่ใช่ยากในเชิงร้ายนะ คือไม่ใช่ว่ายากว่าจะลงแรง
ครับ
แต่ว่าพอเซ็ตบอกว่าวิ่งขึ้น1,680 85อย่างเงี้ยนะหรือว่า1,700เนี่ยจะขายเนี่ยเราต้องไปดูก่อนว่า SET 50 ถึงไหมอีกนะครับ เนี่ยมันยากตรงนี้แต่ว่าถ้าลงเนี่ยนะครับแม้ว่าโดยหลักการเนี่ยมันจะมี
อืม
time frame 30 นาทีที่ว่า มี support ที่ประมาณ 1,672 นะครับ แล้วก็
ครับ
1,668 นะครับแต่ว่า
อืม
ในระดับนาทีเนี่ย support 1,668 นะครับแล้วก็ 1,663 เนี่ยเอาไว้เลือกซื้อ นี่คือประเด็นแรกนะครับใกล้หมดเวลาครับคุณอภิยา
ครับ ได้ครับไปได้อีกสัก5 นาที8 นาทีครับได้ครับ
โอเคครับ เพราะฉะนั้นไอ้ support ตรง1666อะไรเนี่ย1666เอ้ย1668นะครับเป็นจุดที่เราจะเลือกซื้ออันดับหนึ่ง
ครับ
สมมติว่ามันต่ำกว่า 1,668 เนี่ยเราอาจจะแค่โอ้สงสัยนะเดี๋ยวดีดเด้งชั่วคราวนะก็คือภาพนี้สมมติลงมาต่ำกว่า 1,668 นิดหนึ่งอาจจะเด้งมาตรงนี้แล้วก็ลงมา 1,663 นั้น
ครับ
ดังนั้นกลยุทธ์ก็คือการลงเนี่ยเลือกซื้อ2บริเวณนะครับไม่รวมบริเวณที่สูงคือ 1,672 1,672 เนี่ยมันใกล้จุดปิดมากนะครับเพราะฉะนั้นตรง
ครับ
1,672 เนี่ยเราใช้เลือกตัวที่ใกล้จะ breakout เท่านั้นแล้วก็เฝ้าเอาแต่ว่า
อืม
1,668 1 จุดนะครับแล้วก็ 1,663 มีวิธีซื้อยังไงถ้าเป็นผมนะก็คือพอเราซื้อที่ 1,668 โดยหลักการแล้วมันมี 1,667 อีกจุดเดียวเท่านั้นนะ 1,667 ปุ๊บเนี่ยใช่ป่ะ
ครับก็1,668อีกจุดหนึ่งก็1,667นะครับ
ครับ
ถูกครับ
ใช่ครับความหมายผมหมายความว่ากลัวว่า 1667 แล้วมันจะไม่ใช่แนว negative นะครับนี่ตัวเลขจะเป็นไอ้ต่ำกว่า
อืม
1668 เลยนะครับก็คือพอเราซื้อที่ 168ปุ๊บพอต่ำกว่า 168 เนี่ย ให้รอเผื่อว่าเซ็ตเนี่ยเด้งแล้วลงมา 163 ค่อยซื้อเพิ่ม
ครับ
อย่างนั้นนะครับนะแต่ว่าไอตอนต่ำกว่า 168 แล้วเนี่ยเด้งขึ้นมาสัก 1672 แล้วจะขายไม่ขายเนี่ยมันแคบเกินไปมันไม่รู้มันต้องไปใช้วิธีไปดูตัวพอร์ตนะครับเพราะฉะนั้นสรุปว่าคือขึ้นเนี่ยไม่ชัดเรื่องซื้อแล้วก็ไม่ชัดเรื่องขายนะครับแต่ว่าลงเนี่ยนะครับลงเนี่ยให้เลือกซื้อที่
อืม ครับ
1668 แล้วก็ 1663 2 บริเวณโดยดูสังเกตว่าพอ 168 มีต่ำกว่าปุ๊บก็รอ 163 เพิ่มแต่ถ้าไม่ต่ำกว่าไอ้ 168 เราซื้อได้แล้วเราก็ไปรออัปเดตวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้ไอ้ภาพที่ชัดกว่าก็คือ Set 50 นะครับ Set 50 เนี่ย แต่ว่า Set 50 เนี่ยมันยากตรงมันเอามาใช้เป็น positive negative ใน day trade ยากนะครับ
อืม
แต่ว่า Set 50 เนี่ยใช้เกณฑ์ในการดูว่าจุดซื้ออยู่ตรงไหนนะครับอาจจะเป็น 995 บวกลบนะ995 ถึง 997 บวกลบนะครับถ้าใครสนใจในการเล่นลองก็ตามหรือว่าเล่นซื้อนะครับมันจะอยู่ที่ 995 ถึง 997 โดยประมาณครับเล่นก่อนเสร็จแล้วผิดเนี่ยมันมีทางแก้โดยการรอเด้งและ
ครับ
sell on strength นะครับกลยุทธ์สัปดาห์นี้โดยหลักการนะก็คือลงเลือกตัวซื้อนะครับทีนี้ก็ถามว่า
ครับ
มันมีกลุ่มที่ชัดเจนเยอะไหมก็ยอมรับว่าตัวหุ้นเนี่ยไม่ได้ชัดมากนะครับแต่ว่ามันเลือกได้แล้วก็ด้วยเหตุที่ว่า SET 50 มันเป็นอย่างนั้นตัว SET 50 มันก็เลยคิดว่ามันจะลงน้อยนะครับแล้วก็เซ็ตก็น่าจะลงแบบไม่ใช่ขาลงนะครับไปชั่วคราวนะครับ
ครับ ครับ
อย่างกลุ่ม กลุ่ม auto เนี่ยมันมีบางตัวกำลังจะฟอร์มสามเหลี่ยมอยู่เวลาลงระดับหนึ่งก็เข้าไปที่เทรน
เดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวสรุปคือก่อนที่จะไปรายตัวเพราะรายตัวเนี่ยคุณกีรติบอกไม่ได้อยู่แล้วนะครับถ้าไปไล่อย่างนั้นบางคนอาจจะงงแต่ว่าภาพรวมคุณกีรติกำลังจะบอกว่า SET Index เนี่ยถึงแม้มันไม่ชัดเจนแต่มันบอกไม่ได้ว่าถ้าลงมาจะเป็นขาลงเพราะ SET 50 ก็คือหุ้นใหญ่มันแข็งกว่าตลาดถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมในสัปดาห์นี้เนี่ยกรอบเซ็ตแปลว่ากรอบเซ็ตเนี่ยอย่าเพิ่งเดาว่าขึ้นหรือลงแต่หาตัวเล่นผมพูดอย่างนั้นได้ไหม
ถูกเยี่ยมเลยครับถูกต้องเลยครับคือเซ็ตเนี่ยมันยากนะฮะแต่ว่าตัวหุ้นเนี่ยก็ไม่ง่ายแต่ว่าโดยหลักการเนี่ยคาดว่า
ครับ ครับ
SET กับ SET 50 เนี่ยมันไม่ใช่ขาลง
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเทรดมันก็เลยต้องไปเลือกนะครับต้องไปเลือกเทรดนะครับนะแล้วก็ความหลากหลายในรายกลุ่มก็มีเยอะมันก็เลยต้องเข้าไปที่รายตัวรายกลุ่มนะครับแต่ว่าหลักการถ้าเซ็ตเนี่ย
อืม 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 ครับ
1,685 1,690 มันอาจจะมีปรับฐานแต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดว่ามันยิงโดยบางตัวที่มัน breakout เนี่ยมันตอบไม่ได้อีกนะในกลุ่มพลังงานเนี่ยมันยากตรงนี้นะครับแต่เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเราคุยเพราะวันนี้ผมก็รถติดมากก็เลยทำการบ้านตอนเช้าไม่ทันนะครับแต่โดยหลักก็คือว่าเรา
ครับ อืม ครับ
selective buy ไปก่อนดังตัวเลขที่ว่า set 50 เนี่ยนะกลับไปทวนตัว set ก่อนนะ set 50 ก็คือ1 0 0 1 0 1,000 1,000 กับ 1,101 ก็บ้างนะฮะแต่ว่าแนวที่สำคัญก็คือ 995 ถึง 997 เนี่ยน่าจะเข้าไป Open Long หรือว่าเข้าไปซื้อนะครับ
ครับ
แล้ว Set Index เนี่ยอ่อนตัวลงมาจะมี2บริเวณคือ โทษครับลืมละก็คือ 1668 แล้วก็ 1663 นะครับ2บริเวณนี้เลือกตัวเทรดนะครับนี้ถ้าไปดูในรายกลุ่มนะครับก็จะมีกลุ่มปิโต1ตัวกลุ่ม auto นะกลุ่ม auto ที่โชว์สามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะพูดว่า กลุ่มไฟฟ้าที่ดูดีๆเนี่ยนะครับกลุ่มไฟฟ้าที่ดูดีๆเนี่ยแม้ว่าจะดูดีแต่ว่าใน Daily Chart วิ่งขึ้นมาเยอะแล้วที่ผมกล่าวว่ามันสร้าง price pattern ที่ระดับ30 นาทีดีๆเมื่อวันอังคารที่แล้วนะฮะแล้วมันยังไต่ขึ้นมาอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่ามันวิ่ง new high เนี่ยไม่น่ากลัว
ครับ
นะแต่ถ้ามันไม่ได้วิ่ง
อืม
new high ก็น่าเก็งกำไร
อืม
นะครับครับแล้วก็ กลุ่ม media นะครับกลุ่ม food บางตัวแบงก์ก็จะเป็น แบงก์ใหญ่1ตัวแบงก์เล็ก1ตัวนะครับนะฮะแล้วก็ นอกนั้นก็เป็น property ประมาณ2ตัวครับโดยคร่าวๆจะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์คือขึ้นเนี่ยไม่ชัดเรื่องขายแต่ใช้วิธีที่ว่า
อืม
selective sell ในตัวที่ มันก็ยากนะคำว่า selective sell ตัวที่เป็น negative ลูกค้าแล้วก็นักลงทุนก็ต้องเก่งเทคนิคอีกนะครับ
ได้ครับ
เป็นอย่างนั้นจริง
แต่วันนี้ได้ไอเดียแล้วครับคุณกีรติได้ไอเดียก็คือว่าก็เลือกเล่นรายตัวนะครับตัวเซ็ตอาจจะยังประหยัดอยู่นะครับชัดเจนแล้วเดี๋ยววันอังคารมาขยายความกันนะครับ
ๆครับ ได้ครับ